สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีข่าวทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันข่าวนี้เรียกได้ว่าก็เกิดขึ้นใกล้กับประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับ นั่นก็คือบริเวณอ่าวไทย ก็ยังคงเป็นประเด็นยังไม่รู้จักจบสิ้นนะครับโดยเฉพาะฐานทัพเรือเลียม ก็อยู่บนดินแดนของกัมพูชาแต่ก็ต้องมีปัญหาครับในฝั่งของสหรัฐ นั้นมีการชี้ว่าจีนนั้นมีการเข้ามาครอบงำกัมพูชา นั่นก็คือในกรณีที่กัมพูชานั้นกำลังไฟเขียวอนุญาตให้จีน สามารถส่งเรือรบแล้วก็เข้ามาประจำการ ยังฐานทัพเรือเลียมตรงบริเวณพื้นที่อ่าวไทย ซึ่งมันก็อาจจะมีผลกระทบโดยตรงต่อทางยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะอินโดและแปซิฟิก สหรัฐอเมริกานั้นมีความกังวลต่อเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ และบทบาทของกัมพูชานั้นก็ค่อนข้างที่จะแสดงบทบาทตนเองอย่างชัดเจนว่า ไม่ได้ต้องการจะมาพึ่งพิงสหรัฐต้องการจะมาพึ่งพิงจีน ดูจากกรณีที่มีการไปทุบอาคาร ที่สหรัฐอเมริกานั้นให้เงินสนับสนุนแต่กลับกลายเป็นว่า มาสร้างอาคารขึ้นมาใหม่โดยใช้เงินทุนจีนทั้งหมด เพราะฉะนั้นการสร้างฐานทัพเรือเลียมตรงนี้นะฮะ ถ้าดูในแง่พฤตินัยแล้วครับยังไงเนี่ยสหรัฐจีนก็น่าจะมีบทบาทสำคัญครับในการที่จะมาใช้ฐานทัพเรือเลียมตรงนี้แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า หลายปีที่ผ่านมาครับกัมพูชาก็บอกว่ามันไม่จริงมันไม่จริงนะฮะเขาสร้างฐานทัพเรือเลียมตรงนี้ก็จริงแหละแล้วก็ได้รับเม็ดเงินสนับสนุนจากจีนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้จีนนั้นมีการเข้ามาครอบครอง หลายปีที่ผ่านมานะครับกัมพูชาเนี่ยก็มีการออกมาปฏิเสธ แต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดก็คือว่า มันมีเรือคอร์เวต ก็เป็นเรือที่มีขนาดเล็กกว่าเรือฟริเกต แล้วก็มีการมาจอดที่ฐานทัพเรือเลียม คือการมาจอดเนี่ยคงไม่ได้เป็นปัญหานะฮะแต่ที่นี่ห้วงเวลาที่มันมีการมาจอดเนี่ยนะครับมันนานเกิน ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นก็มาจากศูนย์ยุทธศาสตร์และการศึกษา การต่างประเทศครับหรือว่าหน่วยงาน CSIC ได้มีการออกมาพูดถึงว่า เรือคอร์เวตของจีน2ลำเนี่ยนะครับมันได้เข้ามาเทียบท่าแล้วก็จอดที่ท่าเรือเลียมเนี่ยนะฮะตั้งแต่ในช่วงเดือนธันวาคมของปีที่แล้ว มาจนถึงบัดนี้นะฮะ5 เดือนแล้วก็ยังคงจอดอยู่ มันก็เลยมีการตั้งคำถามที่มาจากฝั่งของสหรัฐนะครับ แล้วก็มีเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันอย่างชัดเจนว่า เรือทั้งสองลำนี้นะครับมันก็ยังคงจอดอยู่ ถึงแม้ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 9 พฤษภาคมเรือทั้งสองลำนี้มันก็ยังคงจอดอยู่เป็นเวลานานกว่า 5 เดือนแล้วครับ สหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆนั้นก็ยังคงมีความกังวลนะครับที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่กัมพูชานั้น จะให้จีนนะครับมาขยายอิทธิพล ต้องการให้ฐานทัพเรือเรียมตรงนี้กลายเป็นฐานทัพเรือจีนอย่างต่างแดน มันก็เลยต้องมีการถูกชี้ชัดไปว่าฐานทัพเรือเรียมน่าจะกลายเป็นสถานที่หนึ่งนะฮะในการที่จะมาสนับสนุนให้จีนนั้นขยายอิทธิพล โดยเฉพาะในแถบของทะเลจีนใต้ เพราะว่าจีนนั้นสามารถนำเรือรบจากที่ฐานทัพเรือเรียมนะครับมีการก็ไปปรากฏตัว ในทะเลจีนใต้หากว่ามันเกิด ศึกสงครามบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้โดยเฉพาะทางตอนใต้สุด ฐานทัพเรือเรียมนั้นถือว่าเป็นจุดศาสตร์ที่มีความเหมาะสมสำหรับจีน แต่ว่าในเรื่องนี้ครับทางฝั่งของกัมพูชานั้นก็ได้มีการออกมาตอบคำถามเช่นเดียวกัน ต่อคำถามแรกครับว่าเรือคอร์เวตทั้งสองลำนี้ครับทำไมถึงได้มีการส่งมาประจำการยังฐานทัพเรือเรียมเป็นเวลานานกว่า 5 เดือน ซึ่งมันก็เกินกำหนดเวลา กัมพูชาได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าจีนนั้นมีการเข้ามาลงทุนครับเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเรือทั้งสองลำนี่นะครับก็มาเพื่อภารกิจในการป้องกันในการมาคุ้มครอง ผลประโยชน์ของจีนอย่างต่างแดนนั่นก็คือที่กัมพูชา 2 ก็คือว่า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับมันจะมีการซ้อมรบใหญ่ระหว่างจีนกับกัมพูชา เพราะฉะนั้นเรือทั้งสองลำนี่นะฮะ มันก็จะต้องมีการเข้ามาร่วมการซ้อมรบระหว่างกองทัพเรือกัมพูชาและกองทัพเรือจีน และข้อที่ 3 ก็คือว่า กัมพูชานั้นกำลังพิจารณาครับที่จะทำการจัดซื้อเรือรบใหม่ แล้วเรือรบทั้งสองลำนี้นะครับมันก็จะมีสมรรถนะสูงกว่าเรือที่จีนเคยจัดหามาให้ เรือทั้งสองลำนี้ครับกัมพูชาเนี่ยเขาก็กล่าวว่าเขากำลังศึกษา องค์ประกอบของพวกมันอยู่ และเนื่องจากว่าพวกเขาก็กำลังพิจารณาที่จะทำการจัดซื้อ เรือรบประเภทนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของกัมพูชานะครับที่จะมีการอนุญาตให้เรือคอร์เวตทั้งสองลำนี้นะครับมีการมาจอดแช่ที่ฐานทัพเรือเรียมก็ด้วยเหตุผลทั้ง3ประการ ส่วนเหตุผลดังกล่าวเนี่ยดูแล้วจะฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับก็อยู่ที่มุมมอง อเมริกาอาจจะมองว่าถ้าหากว่าต้องการมาซ้อมรบก็เดือนเมษายนก็มาก็ได้เนี่ยนะครับทำไมต้องมาตั้งแต่เดือนธันวาคมนี่ก็เหตุผลหนึ่งนะ เมื่อประมาณปี 2562 นี่แหละครับสื่อดังของสหรัฐก็เคยมีการรายงานว่า กัมพูชากับจีนนั้นได้มีการมาแอบทำข้อตกลงครับที่เกี่ยวข้องกับการ อนุญาตให้จีนนั้นสามารถใช้ฐานทัพตรงนี้ได้เป็นเวลานานกว่า 30 ปี จีนนั้นสามารถนำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยครับมาประจำการที่นี่ เช่นคลังแสงขีปนาวุธก็สามารถนำมาจัดเก็บที่โรงเก็บที่จีนนั้นมีการบริจาคเม็ดเงินให้แก่กัมพูชา หรือจะมีการนำเรือรบนะครับมาจอดเทียบท่า พอดูจากการสร้างฐานทัพเรือแล้วครับมันสามารถรองรับเรือที่มีขนาดใหญ่ นั่นอาจจะหมายถึงเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นครับฐานทัพเรือตรงนี้ มันมีความสำคัญมากนะครับ มันจะเป็นเส้นทางที่ใกล้มากนะครับในการที่จะเดินทางไปยังช่องแคบมาลากา หรือแม้แต่มหาสมุทรอินเดีย แต่ว่าในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะครับก็เคยมีการออกมาปฏิเสธว่ามันไม่มีข้อตกลงดังกล่าว แล้วก็มีการชี้ไปเห็นนะครับว่า รัฐธรรมนูญของกัมพูชาเนี่ยนะครับจะไม่มีการอนุญาต ให้กองกำลังต่างชาตินะครับ มาสยายอิทธิพลบนดินแดนของประเทศของเขา แต่กัมพูชาบอกว่าเขาก็ยินดีนะที่จะต้อนรับเรือรบทุกชาตินะครับหากต้องการจะมาจอดเทียบท่า